โทรศัพท์เล่นเกมแล้วกระตุกเล่นเกมแล้วช้า เล่นเกมแล้วค้าง ผมช่อง Botsa Channel ผมมีวิธีแก้ครับ ตามมาดูกันเลยครับ วิธีแรกนะครับ <coughs> ให้เรากดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่า <coughs> ระบบนะครับเนี่ยครับ หา <coughs> คำว่าระบบนะครับ หรือ บางเครื่องอาจจะเขียนว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์อะไรนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเราหาเจอแล้วก็ให้กดเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วครับให้เราหาคำว่าตัวเลือกสำหรับผู้พัฒนานะครับ ถ้าบางเครื่องนะครับ บางเครื่องอาจจะไม่มีนะครับ ก็เราก็ต้องเข้าไปเปิดนะครับ บางยี่ห้อนะครับ ให้เราเข้าไปตรงการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ บางเครื่องนะครับ แต่ของผมเป็นหัวเว่ยนะครับ บางเครื่องนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่การอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ แต่ของผมเป็นหัวเว่ยนะครับ ของผมต้องกดเข้าไปตรงนี้ครับ การเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ พอเรากดมาแล้วนะครับ ให้เราหาคำนี้ครับ หมายเลขอะไรนี่ครับ นี่แล้วบางรุ่นอาจจะไม่ได้แบบนี้นะครับ บางรุ่นอาจจะเขียนว่าหมายเลขรุ่นอะไรแบบนี้ครับ ถ้าเราเจอคำแบบประมาณนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเรื่อยๆครับ กดเรื่อยๆครับ แล้วมันจะขึ้นคำว่าคุณเป็นนักพัฒนาแล้ว หรือว่าคุณได้เปิดสำหรับผู้พัฒนาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ พอได้แล้วเราก็กดออกมาครับ กดออกมา แล้วเราก็มีคำนี้แล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวเลือกสำหรับผู้พัฒนานะครับ นี่ครับ เราก็จะมีคำนี้ครับ ให้เรากดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่านะครับ นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ หาคำว่าการเร่งแสดงผลของ GPU นะครับ การเร่งแสดงผลของ GPU นะครับ หรือบางเครื่องก็อาจจะประมาณนี้นะครับ ให้เรามาเปิดตรงนี้ครับ อันนี้ครับ อันนี้ของผมเปิดไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เปิดก็มากดเปิดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราเปิดตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า ขีดจำกัดกระบวนการพื้นหลังนะครับ หรือโทรศัพท์ของเพื่อนๆรุ่นอื่นก็อาจจะประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วมาเลือกตรงนี้ครับ มากสุด 4 กระบวนการนะครับ ให้เรามาติ๊กตรงนี้นะครับ วงกลมตรงนี้ครับ อันนี้ผมติ๊กไว้แล้วนะครับ ผมกดไว้แล้วนะครับ ผมเลือกไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เลือกก็ให้มาเลือกตรงนี้นะครับ กดปุ๊บตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นว่ามากสุด 4 กระบวนการแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ แค่นี้นะครับ ก็จะทำให้โทรศัพท์ของเราลื่นนะครับ เล่นเกมไม่กระตุก เล่นเกมไม่ค้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อนะครับ พูดคุยคอมเมนต์อะไรคุยกันได้นะครับ แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ